สวัสดีครับ ผมสมหมายจากอีซูซุกรุงเทพเซล วันนี้เรามาดูรถอีกรุ่นหนึ่ง ซึ่งเป็นรถรอปล่อย เป็นรถตัว4ประตู ตัวสูงมาตรฐาน ตัวเกรดเริ่มต้นเลยเกรด S สีบรอนซ์เงิน รุ่นนี้จะมีให้เลือก อยู่2สี มีสีขาวกับสีบรอนซ์เงิน ถ้าสีบรอนซ์เงินเป็นสีเมทัลลิกเพิ่ม 7,000 เดี๋ยวเราไปดูรถใกล้ๆกันนะครับ ว่ารถรุ่นนี้มีอะไรบ้าง ไฟหน้า CAB4 1.9 Ddi เกรด S ไฟหน้าเป็นแบบไฮโดรเจน เป็นแบบนี้เลย แล้วก็มีไฟตัด ไฟเลี้ยว ไฟตัดหมอกไม่มี มีช่องรองรับไฟตัดหมอกด้วย กระจังหน้าโฉม 2022 4 ประตูเกรด S เป็นแบบนี้เลย เป็นเครื่อง 1,900 ซีซี 150 แรงม้า 4 สูบแถวเรียง 16 วาล์ว Overhead Camshaft Common Rail Direct Injection VJ Turbo มาพร้อมกับอินเตอร์คูลเลอร์ขนาดใหญ่ช่วยระบายความร้อน โป่งล้อมีเส้นสายขึ้นมา ยางขนาด 215/70 R15 เป็นล้อกระทะ ช่วงล่างอิสระปีกนก 2 ชั้นมาพร้อมคอยสปริงและเหล็กกันโคลง ไฟเลี้ยวขึ้นที่ตัว รถด้านข้าง มีเส้นสายจากด้านหน้าสู่ด้านท้าย ทำให้ดูสวยงามและแข็งแรง กระจกมองข้างขนาดใหญ่ออกแบบตามหลักแอโรไดนามิก กระจกมองข้างปรับพับด้วยมือ แต่ปรับไฟฟ้า ฟิล์มกันสาดใส่เรียบร้อย มือจับเป็นสีดำนะครับ ตัวนี้ เราไปดูด้านในนิดนึง แผงประตู ฝั่งคนขับจะเป็นแบบนี้นะครับ กุผ้านุ่มๆ ที่เปิดประตูจะเป็นสีดำ ปุ่ม ปรับกระจกมองข้างเป็นแบบนี้นะครับ ใช้บิดเอาแล้วก็โยก ในตัวเดียวกัน มีเซ็นทรัลล็อก นะครับ อันนี้ติดฟิล์มแล้วอีก7 วันเอาขึ้นลงได้ พวงมาลัยปรับได้ถึง4ทิศทาง มีตัวล็อกด้านนี้นะครับ สามารถปลดล็อกได้ตรงนี้แล้วก็ดึงเข้าออกแล้วก็ยกขึ้นลงได้นะครับ4ทิศทางเลย เบาะนั่งเป็นเบาะผ้าขึ้นรูป โอบกระชับ เวลานั่งขับขี่โอบกระชับขับสบาย ออกแบบตามหลักอเมริกันฟุตบอลเลย แล้วก็ เครื่องเสียงเป็นแบบนี้2ดิน มีปุ่มปรับแอร์มี3ปุ่มนะครับ มี2ปุ่มอีกปุ่มหนึ่งเป็นปรับทิศทางลม หัวเกียร์เป็นแบบนี้นะครับ6 speed เป็นแบบ reverse ring เวลาใส่เกียร์ก็ใช้ เกี่ยวแหวนนี่แล้วก็ใส่เกียร์นะครับถอยหลังไม่สับสนเวลาใส่เกียร์ถอยหลัง มือ เบรกมือขนาดใหญ่นะครับ อันนี้มีไฟในเก๋งด้วยนะครับ ด้านหลังคา นั่งกว้างนั่งสบายนะครับพี่สุ เสาเอนี่ไม่บดบังวัฒนวิสัยในการขับขี่นะครับขับขี่ได้ สะดวกสบายกว้าง ไม่บดบังทัศนวิสัยนะครับ หน้าจอ MID เป็นแบบนี้เป็นแบบมาตรฐาน มีช่องเก็บของด้านหน้า เบาะ เลื่อนปรับได้4ทิศทาง เบาะผ้านุ่มนะครับนั่งสบาย อันนี้ตอนหน้านะครับกว้างอย่างนี้เลยเป็น CAB4 1.9 Ddi เกรดS เกียร์ธรรมดา6 speed รุ่นนี้จะมีทั้งเกียร์ธรรมดาเกียร์ออโต้นะครับ เราไปดูตอน2นะครับ ตอน2ก็จะกว้างแบบนี้เลยนะครับ ใส่ของได้กว้างเลยนะครับเป็นเบาะผ้าเหมือนกัน เดินด้ายสีขาว หลังคาเป็นสีนี้เลยนะครับกว้างนั่งสบายเหมือนกัน เบาะนี้สามารถปรับพับขึ้นมาได้นะครับ ปรับพับดึงขึ้นมาแล้วก็พับได้นะ ด้านล่างนี้ใส่ของได้นะครับ ด้านใต้เบาะนี่ แล้วเบาะนี้สามารถพับลงมาได้ด้วย พับลงมาได้นะครับ มีเชือกดึงตรงนี้นะครับ พับลงมาได้นะครับ ใส่ของได้นะครับ พับได้หลายแบบ เบาะนั่งด้านหลังนี่ปรับแยก 40-60 นะครับ ใส่กระบะ liner ให้เรียบร้อย รุ่นนี้ไม่มีไล่ฟาดด้านหลัง มีเบรกดวงที่3ขนาดใหญ่ช่วยเรื่องความปลอดภัย ด้านหลังล้อหลังก็จะเป็นยางขนาด 215/70 R15 แหนบอยู่ใต้เพลาคัสซีขนาดใหญ่ โป่งล้อมีเส้นสายขึ้นมาด้วย มาดูด้านท้าย ไฟท้ายเป็นแบบธรรมดา เป็นหลอด ไม่ได้เป็นแบบ Duosonic นะครับตัวนี้ มือจับ แบบนี้เลย ไม่มีกันชนท้ายตัวนี้ ด้านท้ายเป็นแบบนี้นะครับเกรด S 4ประตู เอาไปใส่แม็กสวยๆเลยนะครับรุ่นนี้ ราคาค่าตัวรถรุ่นนี้อยู่ที่ 696,000 บาท สี บรอนซ์เงิน สีเมทัลลิกเพิ่ม 7,000 รุ่นนี้มีให้เลือกถึง 2 สี มี 2 สี มีสีขาวกับสีบรอนซ์เงินนะครับ 4ประตูเกรด S มิติตัวรถความยาวอยู่ที่ 5,195 มิลลิเมตรหรือ 5 เมตร 19 เซน ความกว้างอยู่ที่ 1,810 มิลลิเมตรหรือ 1 เมตร 80 เซน ความสูง 1,695 เมตร 69 เซนนะครับ ประมาณนี้ความสูง ไงหาที่จอดก็มิติตัวรถประมาณนี้นะครับ สำหรับวันนี้เราให้ดูรุ่น CAB4 1.9 Ddi เกรด S เกียร์ธรรมดา เดี๋ยวเรามีรถให้ดูเรื่อยๆนะครับ ลงใน YouTube ให้ลูกค้าดูเรื่อยๆ หลายๆรุ่นหลายๆสี แล้วลูกค้าก็เลือกตัดสินใจว่าจะเอารถรุ่นไหนที่เหมาะกับตัวเอง แล้วก็งบที่เรามีอยู่ ยังไงก็ติดตามใน YouTube ของสมหมายอีซูซุเรื่อยๆ เป็น YouTube รุ่นใหม่ที่เปิดขึ้นมา ยังไงก็ช่วยกดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณลูกค้าทุกท่านที่ติดตาม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ